เอาปล่อยไปเลยนะวันนี้ได้ เอาเอาโหสิกรรมให้กันละกันเด้อลูกเด้อ เอาไปเด้อ เออเออเฉียดไปละไปไป กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวอาทิตย์จะมา ปล่อยนกเนาะแต่ว่าในตอนนี้ก็ปลูกต้นหมอกต้นไม้ มากับพ่อกับแม่เนี่ย กับครอบครัวเนาะ มือกล่องเฮาก็เท่าตายแหละมือมือกล่องเฮา อืม เพิ่นมาปลูกต้นมะพร้าวต้นเด้ลำไย ต้นมะม่วงต้นกล้วย หลายต้นเนาะ มะกรูด มะนาว แล้วก็ มังลำไยก็มี แล้วก็บัดนี้บ่าวอาทิตย์สิพาไปไปปล่อยนกเนาะตามเฮายากกันเนาะปล่อยนกคืนสู่ธรรมชาติ เนื่องจากว่าเฮาเลี้ยงดูบ่ได้เนาะ เฮาเลี้ยงบ่เป็นว่าซั่นซะอีกอย่างเขาบาดเลยเนาะ นกบาดและปีกและปีกบาดแห้งและนกกระจอยเลย ถ้าสิปัวก็อย่ามันตายก่อนเนาะเพราะว่ามันจ่อยเนาะถ้ามันบ่จ่อยใครอยู่เฮาสิปัวได้เนาะให้มันกินอาหารกินหยังเนาะ ไปมาเบิ่งกันเลยนกเขาเก็บไว้แล้ว นกกระทาเสือเจ้าเมษาเนาะหลังจากที่เขาได้นะหันเนาะเด็ก เขาได้ได้ดินอันนี้ตอนนั่นแหละ บัดนี้เขาสิมาปล่อยในดินเขาเองแล้วมันเขาสิมาปล่อยในนี่ให้มันบินออกไปหุ่นเลยไป โอ้ขุดหน่อยปวด น้องพอเนาะว่าเลย ขุดหน่อยพอดีอ้ออ้อ
โอ้ยสูงโพดต่ำโพดเออ บ่วิดตัว
สูงโพดต่ำโพดอะไรดี
บ่เลิกตัว
นี่ โอ้ยเบาๆลูก อย่าเผาใจเย็นใจเย็น โอ้เสือกออกเลย ผูกขาไว้เออไปไปไปสิพาไป นี่เนาะ เขาสิปล่อยเอาเขาป่าเลยแต่จักสิไปทางป่าหรือไปทางไหนหรือว่าสิไปทางนี้บ่จัก จักเลยเนาะมา ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติให้ธรรมชาติให้เจ้า ปัวกันเองเนาะ เฮาปัวนี่ก็คือสิบ่เป็นแหละเบิ่งทรง ใจเย็นลูก คือเสียงนกขุมอืดเนาะ อืดอืดอืดอยู่ จอยเลยนี่ เอาปีกบาดนี่ให้เบิ่งอีกบาทหนึ่งนี่ ปีกนี่บาด มีบาดแผลนี่เห็นบ่ เฮ้ย เขาปัวเขาอยากมันบ่เศร้าเนาะ นกกระจอยลง เอา ไปดีเด้อลูกเด้ออย่าไปติดสิ่งเขาอีกเด้ออย่าไปถือเก้งเขาอีกนะ เขาต่อกับบ่ต้องเขาเด้อ เขาต่อกับบ่ต้องไปเขาน้ำเขาปบอย่างเดียว ไปอย่างเดียว อืม โอ้ ลายงามอยู่เนาะขนาดว่าอันน่ะ เช้าตายแล้วยังว่างามงามแล้ววะ อ้าวมันคืองามแท้แล้ววะ คือสีใสๆแล้ววะ แม่นบ่ โดยเลยติ
โดย
โดยเด จะมีสาลากร เอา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 อยากไปล่ะเอา ให้ทายหุบัดนึงเอา เห็นบ่ซองบ่ก็ทั้งคนทั้งนกบ่
เห็นเห็น
หน้าดำบ่จักคนแห่งดำ
หน้าขาว
อืมหน้าขาวโอ้ยเอาปล่อยไปเลยนะวันนี้ได้ เอาเอาโหสิกรรมให้กันละกันเด้อลูกเด้อ เอาไปเด้อ เออเอ้ยเฉยไปละไปไป
มาอีกขนาด
เขาบ่ต้องมาดูเด้ โอ้บูป่าไปเลยโห ปัก ปัก ออกไป ออกไปนิดหน่อยบ่ไกลเพิ่นสิคันเลยบัด ถือว่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง เบิ่งสิย่างไปเบิ่งก่อน ไปหอดไสแหละ หอดไสแหละ เออเด้ นี่ไปวนนี่เนาะไกลๆนี่ บ่ไปรบกวนเขาเนาะให้เขาอยู่นี่ก่อน อืม โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ไปถือเอา เงียงเขา ปลูกต้นกล้วยต่อพี่น้องคำเลยแต่ยังปลูกบ่แล้วเนาะ วางยาค่าเก็บเห็ดปวก <laughs> โอ้ย เก็บเห็ดปวกแล้วก็ ปลูกต้นกล้วย ปลูกต้นมะพร้าวได้แม่เราปลูก อืม น้องอันนี้ คัดน้องช้าก็เป็น น้องแหละทางกลางนี่ เอาน้ำนั่นนี่ก็ได้หด <laughs> เนาะ ปะน้องนี่ก็ โอ้นกกระโดกน้องนี่ก็ เอียง
โซโต้
โซตกโซตกบ่ ตุกตุก น้องนี่ก็ปล่อยปลาไปแล้วเนาะ เป็นหลายเติบพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวอาทิตย์สิเอามาปล่อยอีกบาดนี้บ่าวอาทิตย์สิเฮ็ดคลิปไปเบิ่งเนาะ ว่ามีปลาหยังแหน่
ต้นลำไย
ต้นลำไยหนึ่งต้น
รีวิวต้นลำไยหนึ่งต้น
สองต้น สามต้นเนาะ ถมเลยนางเอกเขาถมเลย สี่ต้น ห้าต้นหกต้นเนาะพี่น้อง ต้นลำไยหกต้นเนาะ โอ้ย ถมถม แม่แล้วก็ปลูกต้นมะพร้าวยังบ่แล้วอยู่ ปลูกแต่หึงเลย <laughs> ต้นกล้วยเขาสิปลูกรอบๆนี้เนาะ ปลูกต้นกล้วยรอบๆนี้เลยไปเลย ไปเลย รอบๆลุ่มเนาะต้นไม้กินหมาเขาก็สิปลูกอยู่นี่ต้นไม้ใหญ่ๆอายุหึงยาวนานว่าซั่นซะ ปลูกต้นแถวนี้นี่ต้น มะนาวเนาะ ต้นขี้หูดมะกรูด ท่านจะบริเหตุทันลักหัวได้เอาดินลงแล้วไปตำไปปลูกต้นไม้ <laughs> โอ้ย เนาะนี่ต้นมะม่วงเนาะนี่เนาะ อันนี้แหละ ต้น มะม่วงอีกอันนี้ มะม่วง ม่วงยังก็เขียวเสวย มะม่วงมัน มันบ่อันเดียวกันบ่แม่ ในรอบๆนี่ก็ แม่เพิ่นก็มาปลูกหัวหัวสิไข่ใส่นี่ หากำลังติดนี่แต่บ่ทันละแตกกอ ทันละปลงใบ แล้วก็เฮากับเมื่อวานต้นเขาใส่เนาะบ่าวอาทิตย์เมื่อวานต้นเขาใส่ นี่เฮ็ดเป็นกันเจือนเลยเนาะ เอามาพอกันใหม่ภายในคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้ บ่าวอาทิตย์บ่มีหยังหลายเนาะ ขอฝากฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ได้เด้อเพื่อสิได้ให้บ่าวอาทิตย์มีกำลังแห่งมุกแห่งใจได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาอีกเนาะพี่น้องเนาะ อืมไปก่อนบัดนี้ ปลูกต้นไม้ก่อนปลูกต้นกล้วยก่อนบัดนี้